สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะคะ วันนี้เจ๊พึ่งพา พามาชมบรรยากาศด้านบนของเขื่อนช่องโอบกค่ะทุกคนค่ะ อ่างเก็บน้ำช่องโอบกอยู่ทางด้านฝั่งของโคกระเหยเรานี่แหละค่ะ ทุกคนค่ะ วันนี้ได้ยินเสียงไหมเน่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 เพิ่งพาทุกคนมาชมนี่ สูบซิ่งอันเบอร์เรอร์บราเลยทุกคน ยังใหญ่อะ ดูว่า เปิด น่าจะเอาให้แห้งเลยหรือเปล่าเอ่ยถึงจัดสูบซิ่งมาเบลอจนอะดูอะ สงสัยนะคะ สงสัยโดยประมาณไปเดี๋ยวเราขยับไปดูของ โอ้ยเนาะคิดถึงบูธอยู่บ้านแท้เนาะเนาะ พี่น้องคะ ใหญ่โตมากเลยนะคะ แต่เป็นของ เอ่อ ใครอันนี้อาพึ่งยังไม่ได้ถามใครนะคะเพราะว่าเพิ่งมาถึงเหมือนกันโนทีมงานฝั่งนู้นก็ยกกระบะขึ้นแล้วจ้า ฝนตกค่ะ ฝนตกจากเมื่อคืน เมื่อวานก็ตกนะคะ เมื่อวานก็ตกด้วย แล้วก็เมื่อคืนใกล้จะสว่างก็ตกด้วยนะคะ ทุกคนจ๋า ก็เลย วันนี้น่าจะเป็นวันหยุดพักผ่อนไปในตัวแล้วกันเนาะ เพราะว่าทีมงานของอาพึ่งก็ไม่ได้ทำงานด้วย ไม่ได้ทำงานเหมือนกันค่ะ พักผ่อนเหมือนกัน พักผ่อนช่วงนี้ก็พักผ่อนตามอัธยาศัยเนาะ เดี๋ยว ฝน หยุดตกเมื่อไหร่ เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันเนาะ สำหรับหน้างานวันนี้ โอ้โห บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ทุกคนค่ะ บรรยากาศทางนี้เป็นเขา เขียวชอุ่มด้วยกันค่ะ โอ้ยคุ้ย คือได้มองเล็บหยาดีแท้เนาะคุ้ยนี่ก็ได้เนาะพี่น้องค่ะ บื้ย ออดซ่อนแต่สูบนี่แหละค่ะ ทุกคนค่ะ แต่สูบนี้ ได้ได้ใช้หรือเปล่าเนาะไม่เห็นได้ติดเครื่อง แสดงว่าไม่ได้ไม่ได้ใช้นะคะ สูบตัวนี้ตัวตัวเล็กกว่า จากตัวใหญ่มาแล้วเนาะตัวเล็กไม่ต้องใช้ค่ะ เอาตัวตัวใหญ่นี่แหละ ดูว่าเสียงเขาน่ะ นิ่มดีมากเลย ดึบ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 ไปเรื่อยๆเรื่อยๆโอ้โห ดูว่าเออ จัดว่าเด็ดเลยอ่ะทุกคน เนาะ สูบใหญ่มาก ดูดูดูตัวต่อเขานะคะนี่ นี่ท่อต่อ อืมมีล้อข้างให้ด้วยอี สนามแบลสนามสนามแบล โอ้ จะมีปลาให้ให้ได้ใส่หม้องกันอีกบ่นี่ครับพี่น้องค่ะเพื่อนนะ โอ้ สูบซิงเอ้ยเจ้ามาแต่เมื่อไรนี่เฮ้อ เมื่อวานเรามัวแต่ทำงานนะเราก็ไม่ได้มาถ่าย โอ้ยทั้งพุ่นได้ยังปลูกปลูกถอนถอนเนาะ <laughs> เขาได้ยังปลูกได้ยังถอน เออจะมา ได้บรรยากาศได้ฟิลดีค่ะค่ะพี่น้องค่ะอุ่น ดูว่ะ โอ้โห ไหนไหนขอดูหน่อยนิดนึง สวัสดีค่ะ เจ้าได้ยังกิน กินข้าวเสาไป โอ้โห โอเคค่ะทุกคนค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ จะประมาณนี้นะคะ อืม ทีมงานน่าจะมีสองทีมงานนะทีมงานทางนู้นก็พัก แล้วก็ทีมงานทางนี้ของพี่ พี่แสบนะคะของพี่แสบ ของธนบุรีวันนี้ก็ไม่ได้วิ่งเหมือนกันนะคะทีมงานหกล้อโอ้ยสิบล้อก็ไม่ได้วิ่งหกล้อก็ไม่ได้วิ่ง โอ้ยหาจะปลาหาหางมหอยเด้อพี่น้องค่ะท่านใดที่ว่างนะคะว่างจากภารกิจไม่ได้ทำอะไรออกไปไหนไม่ได้มาหางมหอยเด้อนี่ก็สูบน้ำให้เฮางมหอยเลยเด้นี่ บื้ยใหญ่เลยค่ะพี่น้อง มางมหอยมางมหอย มาอยู่ถ่ายจับปลา ถ้าฝนบ่แห้งนี่เป็นตาสีแห้งไว้อยู่เด้อนี่พี่น้อง โอ้โห แต่ฝั่งทางนี้ก็เราไม่รู้นะว่าลึกแค่ไหน แต่ที่แน่ๆวันนี้ต้องเห็นเห็นความเปลี่ยนแปลงเลยแหละถ้าติดเครื่องไว้เสมอรึมแบบไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ยังไงเราต้องได้จับปลา โอ้ย สมัยอิจฉาคนได้เล่นน้ำจับปลาแต่เนาะมามามาหางมหอยเด้อหอยกาบกับมีเด้ หอยขมรักนะหอยขมรักนะจุ๊บจุ๊บเพื่อนน่า ว่ากันไปค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ แค่ดีค่ะ ช่วงนี้ก็น่าจะ หยุดตามๆกันหลายๆทีมงานเนาะเพราะว่าฝนตกเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการแล้วเราก็ต้องทำใจค่ะตีหยวนหยวนกันไปผู้รับเหมารายใหญ่เราสั่งเขาไม่ได้นะคะบัดเวลาเขามาดิเขามาเองนะคะผู้รับเหมาของเรา เมื่อวานนี่ตั้งเขามาอย่างมืดเลยค่ะทุกคนค่ะที่นี่ฝนตกนะแต่ที่เทดินของอาพึ่งเมื่อวานเนี่ยพึ่งเทอยู่ที่ไร่อินทผลัมเนาะอันนั้นไม่ตกค่ะทุกคนจ๋าไม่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 ตกมาตกอยู่นี่อ่ามาตกอยู่ที่นี่แล้วก็ในหมู่บ้านโคกระเหย อ่าแล้วก็เว้น แล้วก็น่าจะอ้อมไปทางสายโท เจ็ดโทแปดโทเก้าที่สิบไปประมาณนู้นนะคะเห็นมืดไล่ไปทางนู้นเออมันก็อย่างนี้เลยเนาะ สู้ๆกันไปค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกๆทีมงานสำหรับการทำงานเนาะเพราะว่าทีมงานของอาพึ่งก็ยังต้องสู้ เออทีมงานทุกคนก็สู้นะคะต่างถิ่นต่างที่ก็ต้องสู้กันไปค่ะทุกคนค่ะดูแลรักษาสุขภาพด้วยเป็นห่วงเป็นใย เอฟ ซี ทุกคนนะคะรักและคิดถึงเช่นเคยค่ะก็ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆท่านที่คอมเมนต์มาเอ้ยขอบคุณมากขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆความห่วงใยนะคะแล้ว อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้มันแห้งก่อนเดี๋ยวเพิ่งจะมา มาถ่ายให้ทุกคนได้ชมนะ เอ้ย แต่เจ๊ผึ้งออนซอนเขาตรงที่มันเครื่องมันใหญ่มากเนี่ยทุกคน เจ๊ผึ้งชอบมากเลยนะดูอะ ท่อก็ใหญ่เออ เสียดายเราไม่ได้มาถ่ายตอนที่เขาเอาลงมาไม่รู้เขาหิ้วมาลงมาแบบไหนเขาลากมาหรือเปล่า เราก็ไม่เคยได้ได้ได้เห็นกับเขาเนาะ เออเอาเป็นว่ามาเห็นตอนที่เขาสูบแล้วแหละเดี๋ยวลุ้นกันค่ะว่าจะมีปลา ใหญ่ปลาน้อยปลาหรือเอาแห้งขนาดไหนเนาะแต่ที่แน่ๆเซียนแหมาเด้อค่ะพ่อได้จับพ่อได้วานอยู่เด้ผู้ใดว่างๆเด้อ มาหาจับปลาเด้อพี่น้องค่ะอ่าตำแหน่งที่ตั้งบอกอีกทีเนาะที่อ่างเก็บน้ำช่องโอโบกอ่า ขึ้นมาทางนี้แหละค่ะขึ้นมาทางตีนเขาพี่ล่ะค่ะพี่น้องมาเด้อมาเด้อผู้ใดมักบานแหผู้ใดมักงมหอยหาปลา มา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 อยู่เป็นมวลบุเป็นหมู่กัน พอได้มวลซืนโฮเซลอยู่เด้ล่ะพี่น้องค่ะ ไปนะ อ่ะรอเพียงเวลาค่ะ ว่า จะจะแห้งตอนไหนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งจะมาถ่ายให้ทุกคนได้ชม ไปหัวหน้าอยากกลับบ้านแล้วมั้งนี่หัวหน้าเป็นผู้ พามา แชะก็แชะ แต่ดีแต่รถเขาเป็นโฟวินก็มาได้นะพี่น้อง ไป จ้ะ ไปแล้วจ้ะโอ้ แชะแล้ว แชะไว้อะ ไปทางไหนไปทางเก่าไปทางนี้ขึ้นนะเนาะ โอเคหัวหน้าพากลับบ้านแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไป แฉะรอเลยดิ ฮะ แฉะเปร่เลยอ่ะ จุ จะจะเจ๊ เอออ่ะไปค่ะพี่น้องคะ เมื่อบ้านแล้วบายบายครับผม สวัสดีครับ